เขากังวลกันว่ามันจะกลายเป็นผึ้งแตกรัง เพราะว่ากะเหรี่ยง บี จี เอฟ ไปจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มา ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดพัน คนแล้วนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ย เขาบอกว่าเขาเลี้ยงค่าข้าวไม่ไหว แล้วก็มีรายงานว่าอาจจะผลักดันเข้าไทยเลยให้ไทยมารับผิดชอบเอง ช่วงนี้เดี๋ยวไปชมคลิปบรรยากาศที่กะเหรี่ยง บี จี เอฟ จับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ฝั่งเมียวดีครับ
กองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยงหรือว่า บี จี เอฟ นะคะ เดินหน้ากวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์และขบวนการค้ามนุษย์ในพื้นที่ชเวก๊กโกและ เค เค พาร์ค จังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง ประเทศเมียนมา โดยสามารถควบคุมตัวชาวต่างชาติได้กว่า หกพันห้าร้อย คนจากหลายสัญชาติ ขณะที่ผู้นำ บี จี เอฟ นะคะ ก็มีการเรียกร้องให้รัฐบาลไทยและนานาชาติเร่งดำเนินการรับตัวกลับประเทศต้นทางค่ะ ทางด้านพันตรีหม่องวินนะคะ ซึ่งเป็นผู้บังคับกองพัน หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ของกองกำลัง บี จี เอฟ ก็เปิดเผยค่ะว่าทางด้านพลตรีหม่องชิตตู ผู้นำ บี จี เอฟ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการกวาดล้างเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ และช่วยเหลือชาวต่างชาติที่ตกเป็นเหยื่อ โดยล่าสุดนะคะ สามารถควบคุมตัวบุคคลต้องสงสัยได้กว่า หกพันห้าร้อย คน ซึ่งผู้ต้องสงสัยเหล่านี้นะคะ ก็กำลังอยู่ระหว่างการบันทึกประวัติและคัดแยกสัญชาติ โดยพบว่ามีไม่น้อยกว่า สิบห้า สัญชาติ ทั้งจากจีน เอเชีย แอฟริกา และยุโรป ซึ่งก็คาดว่าถูกขบวนการอาชญากรรม พาเข้ามาใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินธุรกิจที่ผิดกฎหมายค่ะ
ขณะที่ทางด้านหม่องชิตตูนะครับเปิดเผยว่า บี จี เอฟ ได้เริ่มปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สามารถส่งตัวชาวจีนกลับประเทศได้แล้ว หกร้อยยี่สิบเอ็ด คน ส่วนต่างชาติอีกกว่าพันคนส่งให้รัฐบาลเมียนมาจัดทำบัญชีรายชื่อเพื่อประสานไปยังรัฐบาลไทยแล้วก็สถานทูตแต่ละประเทศเพื่อให้รับตัวกลับประเทศนะครับ แต่ว่าอย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าทางหม่องชิตตูเนี่ยบอกว่าตอนนี้เวลาผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งสัปดาห์ที่เขาไปกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแต่ว่ามันไม่มีความคืบหน้าจากหลายประเทศทำให้ บี จี เอฟ เนี่ยเรียกร้องให้รัฐบาลไทยและนานาชาติเร่งดำเนินการเพราะว่าหากล่าช้าออกไป